ทำไมแกงคั่วผักบุ้งถึงมีแต่ก้าน เอ๊ะ ใบผักบุ้งหายไปไหนนะ <laughs> จะบอกว่าแม่ส่งของมาให้ค่ะ มีผักบุ้งด้วย แค่ได้ยินว่าลูกอยากจะแกงคั่วผักบุ้งใส่ปลาเค็มที่แม่ส่งมาให้เมื่อครั้งก่อนนู้นค่ะ แม่ก็ทำการเบรกค่ะ บอกว่าไม่ต้องซื้อเดี๋ยวส่งมาให้ ส่งมาเยอะแยะเลยค่ะ เต็มกล่องใหญ่นี้เลย ไปดูกันว่ามีอะไรบ้างค่ะ
ผัก ผักอะไรนะ ผักเหลียง ใบชะพู
วุ้นเส้น อันนี้คือเสาวรสที่แม่เอ่ยถึง ถ้าแม่ไม่บอกเราจะไม่รู้ว่าคืออะไร ต่อไปคือสิ่งที่เรา request แม่ นั่นก็คือกะปิตามด้วยลำไย ต้มยำ เอ้ย เครื่องต้มยำ มะละกอ และนี่ก็คือผลผลิตจากฝีมือแม่ค่ะ อร่อยมากเลย ปลาแดดเดียว พริกขี้หนูก็ตามมา อันนี้ก็คือพริกแกงเผ็ดค่ะ กุ้งหวาน และนี่ก็คือหน่อไม้ต้มค่ะ สีสวยงามมาก เยี่ยมค่ะ <laughs> เล่นกับน้องฟาง ไปค่ะ เก็บของเข้าตู้เย็นกัน มาค่ะทุกคน ซาร่าจะทำการทอดปลาแดดเดียวก่อน แม่ทำมาให้กับมือเลยค่ะ จะบอกว่าปลาชนิดนี้คล้ายกับปลากระบอก แต่เขาจะเรียกว่าปลาลูกปัด หรือปลาลูกปัดอะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> ออกเสียงไม่ถูกไม่รู้ว่าคนท้องที่เขาเรียกแบบไหน ถ้าใครรู้จักช่วยมาคอมเมนต์บอกชื่อจริงๆของเขาทีค่ะ ทอดให้หมดเลยค่ะ ต่อไปก็เป็นปลาเค็มที่จะนำมาใช้แกงคั่วผักบุ้งในวันนี้ อันนี้ก็เรียกไม่ถูกว่าปลาอะไร ก็จะทำการหั่นชิ้นก่อน แล้วก็นำไปล้างค่ะ ทอดนิดหนึ่ง เพราะว่าอยากให้ปลาเขาเป็นชิ้นๆไม่เละ จากนั้นเราก็จะเฉลยว่าทำไมถึงผักบุ้ง เอ้ย ทำไมผักบุ้งถึงมีแต่ก้าน เพราะว่าของกว่าจะมาถึงสองวันค่ะ ปกติก็จะแค่วันเดียว รอบนี้ไม่รู้เป็นยังไงค่ะ สองวันถึงใบผักบุ้งก็เหลืองค่ะ เลยเลือกได้แต่เฉพาะก้าน ถ้าเป็นคนอื่นก็คงทิ้งไปแล้ว แต่ว่าซาร่าไม่ทิ้งค่ะ บอกแม่ว่าเด็ดใบทิ้งไปก้านเราก็กินได้ แม่ก็เลยพูดว่าทำไมนิสัยช่างเหมือนแม่จริงๆเลย พวกเราเป็นคนขี้เสียดายของค่ะ อะไรที่ยังไม่เสีย ยังใช้การได้ ยังเก็บมาทำได้ก็ไม่ทิ้งค่ะ ยิ่งเป็นสิ่งที่พ่อแม่ให้ด้วยนี้แล้วก็บอกเลยว่ามีคุณค่าทุกชิ้น พากไปก็ลืมบอกวิธีไป เอาเป็นว่าซาร่าจะเขียนสูตรบรรยายให้ในคลิปนะคะทุกคน ทีแรกว่าจะใส่มะละกอดิบสักครึ่งลูก แต่ปรากฏว่ามะละกอก็สีแบบปาไปทางสุกแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ เราก็จะเก็บไว้ทานสุกๆกัน คนแถวบ้านพอรู้ว่าแม่ชอบส่งของมาให้ลูก เขาก็พูดกันว่าที่นู่นไม่มีขายเหรอ แม่ก็บอกไปว่ามันก็มีขายทุกอย่างแหละ กรุงเทพมีครบทุกอย่างแหละ แต่ว่ามันเป็นคุณค่าทางจิตใจที่ได้ส่งอะไรๆให้กับลูก ที่บ้านเราเป็นแบบนี้ค่ะ ซาร่าก็ชอบส่งกลับไปให้กับพ่อแม่ มันเป็นความรู้สึกที่ว่าเราห่วงใยใส่ใจดูแลพ่อแม่ของเราในขณะที่พ่อแม่ยังอยู่กับเราค่ะ